สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับอิมอี้ขยี้ใจรถใหม่ป้ายแดง ISUZU ค่ะ วันนี้นะคะอุ๋มอิ๋มก็อยู่กับเจ้าคันนี้แล้วค่ะ Spacecab 1.9 SDA สีเทาแลมโบนะคะ สียอดฮิตของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ วันนี้เนาะโอมิมก็พร้อมปล่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าคันนี้อยู่ในงบแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะคะ แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวอมอิ่มพาไปชมค่ะนะคะ ไปค่ะตากล้องมาได้เลยมาฝั่งนี้เลยนะคะ คันนี้อุ๋มอิ่มจัดแต่งนะคะล้อลาย TE37 ก้านยกหยอดแดง สีเทากันให้นะคะ รัดด้วยยางคินโตะเบอร์ 255/50 R18 ค่ะ ยางคินโตะตัวนี้จะเป็นนวัตกรรมญี่ปุ่นเลยนะคะ จะบอกว่าเราใส่ล้อใส่ยางให้อย่างดีเลยค่ะนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวครอบดุม ครอบเบรกน็อตสีสีแดงนะคะ เข้ากันกับตัวรถได้ดีเลย ใครที่สนใจเซตนี้นะคะ ไว้ดูเป็นแนวทางในการแต่งรถได้เลย จะบอกว่าสีล้อแม็กกับสีรถนะคะ แมทกันได้อย่างดีเลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวหมิพาไปดูด้านในนะคะ ส่วนคันนี้เนี่ยลูกค้านะคะเลือกที่จะติดตั้งในส่วนของตัว เบาะหนังด้วย เดี๋ยวหมิมพาไปดูเบาะหนัง แต่ว่าเดี๋ยวขอไปเปิดรถแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้น่าจะลืมเปิดเดี๋ยวขอเปิดรถแป๊บเดียวค่ะ สวบอุมิมไปเปิดรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ต้องเปิดฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้แสงอาจจะได้เข้าจะได้สวยงามนะคะปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง นี่ หล่อมากนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเบาะหนังเนี่ยเรามีสีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำเดินด้ายแดงนะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ คันนี้อหมิมขอแจ้งก่อนเนาะว่าตอนนี้นะคะ ฟังก์ชันของตัวเกรดรุ่น SDA เนี่ยเราจะมีหน้าจอขนาด 7 นิ้ว พร้อมกล้องมองถอยหลังมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้เลยนี่ค่ะ ผู้หญิงขับง่ายผู้ชายขับมันนะคะ ก็คือขับกันสนุกสนุกไปเลยเนาะส่วนตรงแผงข้างนะคะ เราก็เดินเป็นสีดำด้ายแดงให้แบบนี้ด้วยนะคะ นี่เลย แล้วก็คันนี้ค่ะ เดี๋ยวหมิมพาดูตรงนี้นะคะ คันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะใส่กรุล้อด้วยเดี๋ยวเปิดดูข้างในได้เลยจ้ะนี่ค่ะ อันนี้ใส่ได้แต่คู่หลังนะคะ คู่หน้าใส่ไม่ได้เพราะว่าเวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะติดวงล้อนะคะ เพราะว่าเราใส่ยางหนาเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้เราก็ใส่ในตัวของคู่หลังให้ ตัวนี้นะคะเขาก็จะปิดทึบแชสซีไปเลย อันนี้ลูกค้าก็เลือกที่จะติดตั้งอุปกรณ์เสริมในเซตนี้นะคะ นี่เลย นี่ไปยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรุ่น 1.9 Space Cab SDA คันนี้นะคะ จะบอกเลยว่าจัดแต่งเต็มแน่นอนแล้วก็เพียงงบแค่นี้เอง จัดหนักจัดเต็มแต่งจบแต่งที่เดียวงบไม่บานปลายนะคะ ใครที่กำลังดูอยู่สนใจทัก inbox สอบถามได้เลย ที่เบอร์โทร 5 524 7877 ค่ะ อุ๋มอิ๋มประจำอยู่ที่ ISUZU SIAMCITY สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ เข้าโชว์รูมทุกวัน ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดอุ๋มอิ๋มก็สามารถที่จะมา service ให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักที่โชว์รูมได้ค่ะ สนใจ inbox มาได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ